พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ พอดีมาช้าเพราะว่า ต้องร่วมประชุมกับ เครือข่ายกัน ตั้งแต่หัวค่ำ วันนี้ขออนุญาตพูด ใช้เวลาไม่นาน นะครับ มีการหารือร่วมกันของ พี่น้องเครือข่าย ต่างๆเดี๋ยวแจ้งมติที่ประชุมรับรองว่าพี่น้องต้องดีใจ นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องถามพี่น้องก่อนว่าพี่น้องทานข้าวกันหรือยังฮะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เขาบอกว่า วิธีการช่วย ชาวนาที่ดีที่สุดคือพี่น้องต้องกินข้าวเพิ่มขึ้นอีก คือ ผมไม่แน่ใจว่าคนพูดนี่กินข้าวหรือกินหญ้ากันนะ ผมก็บอกว่ารัฐมนตรีพิชัยกรุณากินข้าวหน่อยก็แล้วกันนะ ข้าวจะได้ขายดีๆ คือข้าวไม่ได้มีปัญหาพี่น้องครับมันมีปัญหาตรงพ่อค้าคนกลางอะ ชาวบ้านเขาทำนา ปลูกข้าวมาข้าวเปลือกราคาต่ำ แต่เวลาเอาไปขายสีเป็นข้าวสารข้าวสารราคาแพงคนที่ได้คือใครพ่อค้าคนกลาง แล้วทำไมรัฐบาลไม่แก้ปัญหาเรื่องพ่อค้าคนกลาง ก็ที่ผ่านมาพ่อค้าคนกลางนี่ รัฐบาลจัดการมาโดยตลอดเห็นโครงการจำนำข้าวไหม คนที่รวยคือพ่อค้าคนกลางนะ วิธีแก้ปัญหาไม่ใช่ว่าให้พี่น้องประชาชนกินข้าวเยอะ ไม่ใช่ว่าต้องไปปลูกกล้วย กล้วยมันเก็บไว้11 ปีแล้ว จำนำกล้วยไม่ได้ไงมันถึงไม่อยากปลูกกล้วย ดังนั้นนี่รัฐบาลต้องจัดการเรื่องพ่อค้าคนกลาง อย่าให้มาทำนาบนหลังของชาวนากันอีกรอบหนึ่ง เพราะที่ผ่านมาเขาทำนาบนหลังชาวนา คุณ ไปกดราคาข้าวเปลือก แต่มาเพิ่มราคาข้าวสารคนที่รวยก็คือคนที่ทำราคาข้าวสาร ดังนั้นเนี่ย วิสัยทัศน์ของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่อง พี่น้องเกษตรกรเรื่อง ราคาข้าวเนี่ย ผมคิดว่าวันนี้รัฐบาลล้มเหลวมาก นายกรัฐมนตรีก็ล้มเหลว คือมองเห็นว่า ถ้าเรามองไปในครม.เนี่ยมองเห็นครม.คนไหนบ้างที่ทำงานเป็นนะ ไล่ตั้งแต่นายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีทำงานเป็นไหม รัฐมนตรีทำงานเป็นไหม มันกลายเป็นว่าเฮ้ย เราอยู่ในสภาวะที่รัฐบาลหรือครม.ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่วันนี้ การประชุมของ คณะ อดีตแกนนำที่ผ่านมาได้หารือกัน ผมแจ้งพี่น้องสั้นๆวันนี้เรากำลังสู่ สภาวะที่จะกลายเป็นรัฐล้มเหลว เพราะคณะรัฐมนตรีไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดิน นอกเหนือจากไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดิน ก็กำลังผลักดันนโยบายที่สุ่มเสี่ยงต่อการล้มละลายของประเทศ ดังนั้นวันนี้พวกเราหารือกัน คณะต่างๆไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อ หารือร่วมกันเสร็จว่า เพื่อหยุดยั้งหายนะของประเทศ เพื่อหยุดยั้งหายนะของประเทศตามนโยบายรัฐ คณะที่หารือกันว่า เหตุการณ์เฉพาะหน้า เรื่องนโยบายคาสิโนเรื่องพนันออนไลน์ จึงมีมติร่วมกันว่าทุกวันอังคารเราจะระดมพลกันที่ทำเนียบรัฐบาล ก็เริ่มวันอังคารที่จะถึงนี้ วันอังคารที่ 11เขาจะมา 10 โมงแต่เวทีเราจะเปิดก่อน 9 โมง เป็นการต้อนรับ ถ้ายังไม่หยุดเขาก็จะมาทุกวันอังคาร ก็จะมาเจอกันทุกวันอังคารมาเติมพลังให้กับพี่น้องที่นี่ มีใครบ้างพี่น้องก็ลองนึกภาพดูตอนที่ไปปปช.แค่นั้น ก็ลองนึกภาพดูวันที่มาทำเนียบ ดังนั้นเนี่ย วันนี้ขบวนการเคลื่อนไหวเติบโตขึ้นบนความห่วงใยต่อสถานการณ์บ้านเมือง เพราะห่วงใยต่อสถานการณ์บ้านเมือง มีความจำเป็นต้องจัดรูปองค์กรในการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ นี่มันจะวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง บรรยากาศการชุมนุมจะไม่เงียบเหงาเฉพาะเราต่อไปนี้มันจะสร้างความมีส่วนร่วมเพิ่มมากขึ้นและขยายใหญ่มากขึ้น ดังนั้นนี่ขอประกาศกันไว้ก่อน อังคารที่ 11 จะมีชุดหนึ่งมา อาจจะไม่เยอะเพราะว่าอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการ นะครับไม่เยอะไม่เป็นไรเพียงแต่ว่ามาแบบมีพลัง อังคารที่ 11 จะเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาแต่วันพรุ่งนี้เราเริ่มสุกดิบกันก่อน เราเริ่มระดมพลกันก่อน นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มสัก เอากี่โมงดี บ่ายโมงเมื่อเช้า เมื่อตอนกลางวันมาลองนั่งดูแล้วร้อนมากอะ ใช้พลังงานกันไว้ก่อน ก็จะเริ่มสักประมาณ บ่าย 2 โมงหรือว่าบ่าย 3 โมงยาวไป นะครับ พี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็มาเติมพลังกันหรือพักค้างกันอยู่ที่นี่เพราะว่าวันอังคารก็จะเริ่ม แสดงตัวกันมากขึ้นในการคัดค้านนโยบาย คาสิโนและนโยบายพนันออนไลน์ อีกเรื่องหนึ่งที่หารือกันพี่น้องครับ ก็อย่างที่เคยเกริ่นพี่น้องไปว่า เราไม่ไว้วางใจทั้งรัฐบาลและไม่ไว้วางใจทั้งฝ่ายค้าน เพราะว่าเขาจับประชุม จะอภิปรายไม่ไว้วางใจมันก็มีเงื่อนไขโน่นเงื่อนไขนี่ ก็เลยเสนอในที่ประชุมที่ประชุมเห็นพ้องต้องกัน ว่าเราจะเปิดสภาประชาชน อภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลและไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านไปพร้อมๆกัน ตอนนี้กำลังติดต่อห้องประชุมอยู่ว่า จะเอาหอประชุมที่ไหนดี ใจนี่อยากได้หอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ มันจะได้เป็นพลังหน่อยนักวิชาการวันนี้ประชุมกันหลายท่านเห็นด้วย เดี๋ยวจะแบ่งหน้าที่กันรับผิดชอบว่าใครจะอภิปรายประเด็นไหน มันมีประเด็นหนึ่งที่วันนี้มีการยกขึ้นมาประชุมคือพรบการเงิน ที่จริงก่อนหน้านี้มีคนมาพูดเรื่องนี้ เรื่องนี้ซับซ้อนมากเข้าใจยาก ขนาดอาจารย์เจิมศักดิ์ขออภัยที่เอ่ยชื่อท่านแต่ท่านก็คงจะยินยอมให้เอ่ยชื่อ ท่านก็พูดในที่ประชุมวันนี้ว่า เรื่องนี้ขนาดแกเนี่ยอาจารย์เจิมเนี่ยเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะ อ่านแล้วยังต้อง อ่านซ้ำหลายๆรอบเพื่อเกิดให้ความเข้าใจแต่แกสรุปให้ที่ประชุมฟังว่ามันง่ายๆมันก็คือกฎหมายการเงินที่รัฐบาลกำลังผลักดันออกอยู่ตอนนี้ ทำงานเงียบมากและเป็นหายนะครั้งใหญ่ คือเขาจะประกาศพื้นที่เศรษฐกิจ พิเศษขึ้นมาใหม่เพื่อไทยจะได้เป็นศูนย์กลางทางการเงิน เหมือนที่สิงคโปร์เป็น ไทยก็จะประกาศพื้นที่เศรษฐกิจขึ้นมาใหม่ ในพื้นที่นั้นเหมือนไม่ใช่ดินแดนประเทศไทย ให้ยกเลิกกฎหมายประเทศไทยทุกอย่างรวมทั้ง ให้ยกเลิกระเบียบเรื่องของที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจะเข้าไปควบคุมด้านการเงินหรือตลาดหลักทรัพย์หรืออะไรต่างๆจะมีกฎหมายการเงินตัวนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะ มันเหมือนดินแดนไทยแต่เป็นกฎหมายต่างประเทศ มันเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ความหมายก็คือว่า คนที่มีอำนาจคือใคร ในการกำหนดเขตเศรษฐกิจพิเศษตัวนี้พรบการเงินตัวนี้ มันถูกรวบด้วยนายกรัฐมนตรีมีอำนาจสูงสุดมันเหมือนกับพรบคาสิโน ที่ถูกกำหนดโดยคณะกรรมการนโยบายคาสิโน สิ่งที่ห่วงใยมากที่สุดคือว่า มันง่ายต่อการฟอกเงิน พี่น้องถ้าพี่น้องดูข่าวอดีตที่ผ่านมา มันจะมีหมู่เกาะอยู่หมู่เกาะหนึ่งใช่ไหม ที่นักการเมืองเขาชอบเอาเงินไปฝากที่หมู่เกาะนั้น เพื่อทำการฟอกเงินที่เป็นเงินสีเทา ก็แบบเดียวกันเลยมันจะเข้าลักษณะเดียวกันด้วยพรบการเงินตัวนี้ คนที่มีอำนาจสูงสุดคือนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สมมติประกาศให้ พื้นที่หนึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ มันกลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่ประเทศไทยแล้วนะไม่อยู่ในกฎหมายของประเทศไทยการเงินการคลังก็ไม่ต้องขึ้นตรงกับธนาคารแห่งประเทศไทย ขึ้นตรงต่อนโยบาย เฉพาะของเรื่องนี้โดยตรงซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นคนควบคุม ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์เขาบอกว่านี่คือหายนะทางการเงินครั้งยิ่งใหญ่เพราะต่อไปไม่ใช่แค่เงินบาท มันมีสกุลเงินอื่นที่จะไหลเข้ามาเพื่อรองรับเรื่องนี้ นี่เรื่องนี้สำคัญมากผมก็ พยายามอ่านและทำความเข้าใจหลายครั้งอยากจะพูดหลายครั้ง แต่อ่านยังไงก็ยังไม่เข้าใจ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ประเด็นหนึ่งที่จะมีการพูดคุยกัน ดังนั้นอย่างที่ผมเรียนพี่น้องว่ามันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆและงวดเข้ามาเรื่อยๆแล้วแนวร่วมเรา ไม่ใช่ต่อไปมันจะไม่ใช่แค่แนวร่วม มันจะเป็นคณะนำร่วมในการเคลื่อนไหวในการปฏิรูปประเทศไทยครั้งใหญ่ในรอบปีนี้ ดังนั้นเนี่ย11เรานัดกันเบื้องต้นก่อน ถ้า11ยังไม่เข้า18ก็จะขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆรวมทั้งกิจกรรมอภิปรายนอกสภาของพวกเราถือว่าเป็นสภาประชาชน นะครับวันนี้ที่ประชุมก็เลยหารือร่วมกันแล้วก็มีมติว่ายังไงเสียสภาประชาชนก็ต้องเปิดนะครับนักวิชาการแต่ละท่านก็ทำการบ้านของท่านไปเลย ทุกนโยบายที่เราสงสัยจะถูกอภิปรายในสภาประชาชนฝ่ายค้านไม่อภิปรายแต่ประชาชนจะอภิปราย ถ้าฝ่ายค้านไม่อภิปรายเราก็อภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านเหมือนกัน นี่คือ ที่ประชุมที่สามารถสรุปและแจ้งพี่น้องได้ คร่าวๆนะ ดังนั้นนี่ พรุ่งนี้เราเจอกันสัก 15 นาฬิกาใครมาก่อนก็ได้ นะครับมาพักค้างคืนกันที่นี่วันอังคารเราเจอกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าผมก็พยายามจะขออนุญาตศาลว่ายังจะไม่ไปศาล วันอังคารต้องขึ้นศาลเนี่ย ผมก็บอกที่ประชุมว่าวันอังคารกรุณามากันเยอะๆหน่อยทุกคนพอลงมติว่าโอเคเดี๋ยววันอังคารจะมา ใครมาบ้างไล่รายชื่อกันพอถึงผมบอกผมขอลานะเพราะว่าผมต้องไปศาลทุกคนบอกอ้าว ไอ้คนที่มาชักนำให้เรามาเสือกจะลาไปศาล <laughs> แต่จะมีคนมาร่วมพวกเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขยายขึ้นเรื่อยๆอังคาร เริ่ม 9 โมงเช้า 10 โมงเช้าคณะชุดใหญ่ก็จะมากันนะครับเปิดเวทีอภิปรายแล้วมีแถลงอ่านแถลงการไม่เห็นด้วย กับพนันออนไลน์ไม่เห็นด้วยกับคาสิโนนะครับแต่พรุ่งนี้ก็เริ่มกิจกรรมกันเร็วขึ้นหน่อยนะครับแดดร่มลมตกก็เริ่มตั้งแต่บ่าย 3 โมงดีกว่า นะครับพี่น้องจะได้พักผ่อนไปด้วยนะครับไม่ตากแดดมากเก็บพลังเอาไว้ในวันอังคาร อังคารนี้ยังไม่เข้าอังคารหน้าก็จะมาใหม่อังคารหน้าไม่เข้าก็อังคารถัดไปแล้วก็จะรวมพลกันใหม่อีก สายข่าวรายงานว่าแพทยสภา สอบสวนข้อเท็จจริงเสร็จแล้ว แล้วก็ส่งเรื่องไปที่ปปช.เรียบร้อย ตอนนี้กำลังอยู่ที่ขั้นตอนการเขียนแถลงการว่าจะแถลงออกมายังไงให้มันดูดี นะครับงานนี้ทักษิณรอดยากพี่น้องครับงานนี้ทักษิณรอดยาก เขาบอกว่าเวลาลบเนี่ยต้องจับตัวแม่ทัพก่อนไม่เอาคาสิโนก็ต้องตัดหัวแม่ทัพแม่ทัพคือใคร ดังนั้นเนี่ยเวลาสู้ต้องจับแม่ทัพให้ได้ ต้องจับคนคอยบงการสั่งการให้ได้ดังนั้นเดือนนี้ทักษิณรอดยากถ้าพวกเรายังปักหลักสู้อยู่องค์กรอิสระต่างๆก็ต้องเคลื่อนไหว เพราะมีพี่น้องคอยจับตามองอยู่ที่นี่จะกี่คนก็แล้วแต่แต่สิ่งที่เราทำเนี่ย ผมเชื่อว่า เขามองกันเห็นว่ามีพี่น้องมาแสดงพลังเพื่อสนับสนุนให้การตรวจสอบขององค์กรอิสระเดินหน้าดังนั้นไม่เสียแรงเปล่า ชนะแน่พี่น้องครับหลายคนก็มั่นใจว่าชนะ เพียงแต่ว่าชนะแล้วจะไปต่อยังไง เราจะไม่เตะหมูเข้าปากหมาแต่บางทีก็ต้องแวะเตะปากหมากันซะหน่อย วันนี้คุยกันถึงขนาดนี้ เราจะไม่เตะหมูเข้าปากหมากันอีกแล้วแต่บางทีต้องแวะเตะปากหมากันหน่อย เมื่อนำไปสู่ ช่วงท้ายของการเคลื่อนไหวมันจะออกแบบทิศทางประเทศไทยยังไงก็เป็นการบ้านที่หลายท่านก็ฝากมานะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เราถือว่าเป็นแนวหน้าที่มาปักหลักกันอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเติมกันมาเรื่อยๆพี่น้องครับ เดี๋ยวเติมกันมาเท่าที่แจ้งได้คงแจ้งได้แค่นี้ทั้งที่อยากแจ้งหลายเรื่องแต่ เอาเป็นว่าเปิดเผยกันได้แค่นี้รอให้สถานการณ์มันพาไปแล้วมวลชนกันมา คณะต่างๆเดินทางมาร่วมพี่น้องจะได้คำตอบของตัวพี่น้องเอง นะครับพรุ่งนี้เจอกันครับพี่น้องครับ